ดีค่ะพี่น้องปองป่ายสู่หม่องสุบอนสุภูสุคนค่ะอยู่กับช่องตองอูรำเพลิน Official ค่ะพี่น้องมาหอดหมองหอดบอลแล้วพี่น้องปองป่ายสู่หม่องสุบอนค่ะถึงแล้วค่ะ ถึงหน้างานของเราแล้ว ถึงแล้วนะคะทุกๆคน ตื่นไหมแคนดี้โทรศัพท์ตกกับผม ฮอดแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะไปดูบรรยากาศกันเลยพี่น้องแฟนคลับแฟนหมอลำ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุปูสุคนค่ะ เอา
ยัง เดี๋ยว ตื่นกัน มื้อนี้
ถึงแล้วค่ะน้องตังน้องอู เมื่อคืนนี้เพิ่นไปมินิคอนเสิร์ต เพิ่นเลยวือวุ่นแน่จักหน่อยหัวแต่ตื่น
เอ้ยนอนตีสี่ตีห้าเนาะ
<laughs>
ต้องเลิกกันตีสามเนาะ
เออ ตีสามซอสิกลับมาอีก
อืมก็สิกลับมาอีก
ตีสี่ซอสิอาบน้ำแจ้ง
ก็สิอาบน้ำแจ้งพอดี เอาไปนอนรถออกสามโมงเช้า
<laughs> เออ
ให้อาบให้อาบ นี่เรียกว่าอาบน้ำ
ฮะ
อ่า
อาบน้ำ
น้องตังมาอาบน้ำอีหลีเตลูก
อ่า
เอ้ย
ไออูมั่ว
ไปชมบรรยากาศด้านล่างกันค่ะพี่น้องค่ะไปค่ะ
ไปครับแต่ไกด์จะพาไป
เด็กๆลงรถเบิ่งในเด้อต้นบักกูดต้นบักแง่เพียนาม โอ้ ติดประตูพอดีเลย เออ เอาไปเอาเอาไปจังน้อยนะพ่อซื้อหม่องลงพอดีต้นน้ำ ตอนนี้บรรยากาศกำลังคึกคืนนะครับบรรยากาศบรรยากาศด้านใน พอ นะครับพี่น้องเที่ยวงานบุญประจำปีวันที่สิบเอ็ดมีนาสี่หกวัดบ้านไผ่ค่ะ วัดบ้านไผ่ อยู่ที่ อำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษค่ะตอนนี้กำลังคึกคืนเลยค่ะ ชมบรรยากาศกันเลย ไปเลยค่ะร้านอาหารก็เพราะร้านอาหาร อะไร
แต่งหน้าแม่นที่ว่าทัน
โอ้สิบ่ทัน
อืม
ขึ้นแต่เดี๋ยวนี้เลยบ่
อืม
ปาด
ว่าคือว่าบ่มีแนวกินว่ะ
ผู้เดร้านตามสั่งน่ะ
เอาแบบบ่หวานคือว่า
เออร้านตามสั่งอยู่หน้าบ้านหน้าปากทางพอดีเลยจะตายสวัสดีค่ะแม่โดมอ่ะแม่โดมคือย่านกล้องแต่กี้แม่โดมคือบ่เคยย่านกล้องแต่แค่เดี๋ยวนี้แม่โดมคือย่านกล้องแม่โดมทำไมหน้าใสจังเลยหน้าใสมากจริงๆหน้าตองขนาดตองอูอายุน้อยกว่าหน้าตองอูไม่ใสเท่าแม่ดมเลยแม่ดมใช้อะไร
ยังไงอ่ะ ใช้นิเวีย
นิเวียเฉยๆหรอ
นิเวียโฟมล้างหน้าผู้ชายนิเวีย แล้วก็
อ๋อ
อ่าบำรุง
เป็นผู้หญิงทำไมใช้สูตร
ใช้ซอง อ่า แล้วก็มีมันมันสิมีนี่นี่
ได้ยินไหมแก้มเขาถาม
เดี๋ยว
แก้มถาม
มันจะมีนีเวียซองละยี่สิบบาทไง
อืม อืม
ที่มันเป็นเซรั่มนะ
อืม
ที่เป็นเซรั่มมันใช้ดี
จ้า
แล้วก็ทาทุกวันทุกวัน
แก้มถามว่าเป็นผู้ชายทำไมใช้เซรั่มของผู้หญิงล่ะ
ไหนล่ะ ของผู้ชาย
เป็นผู้หญิงทำไมใช้เซรั่มผู้ชาย
อ๋อ ตกไปมั้งก็เขามีเซลล์ผู้ชายเขาไม่ได้เซลล์ผู้หญิง
เขาเขาเซลล์ผู้หญิงเยอะกว่าเซลล์ผู้ชายใช่ไหม
ใช่เราต้อง เขาอายุเท่าไรแล้วเขาต้องบำรุง
อืมอืม
ไม่ได้เราต้องทาก่อนนอนเราต้องทา
หน้าใสมากเห็นป่ะพี่น้องขนาดกล้องตองอูไม่ไม่ไม่แบบว่ากล้องกล้องว่าชัดบ่ค่อยอันนี้ปานใดแต่หน้าสวยมาก
ถ้า ถ้า เขาอายุหลายแม่นบ่
จ้ะ
ครีมพวกนี้เราต้องทา ทาแล้วมันช่วยได้
อืมมันจะชื่นฉ่ำและทำให้หน้าสดชื่น
ใช่อ่า แม่ดม เท่านี้ใช่ไหม เพื่อนแม่ดม แก่กว่าแม่ดมอีก
อื
เหี่ยวกว่าแม่ดมอีก
มอืม
คือคนละวัยเลยกับเราใช่
จ้ะ
อันนี้ต้องบำรุง
อ่ะขอขอบคุณแม่ดมจ้า
ค่ะ อย่าลืมฝากช่องด้วยนะคะ
จ้า
โดมน้อยผ้าไทย
โอเคค่ะ
โดมน้อยผ้าไทย ฝากทางช่องพี่ อ่า ตองอูด้วยนะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
ฝากช่องแม่ดมด้วยนะคะอย่าลืมนะคะผู้ใดที่อ่าชื่นชอบในชุดผ้าไหมแล้วก็
ติดตาม ผ้าไทย
อ่าเป็นแบบผ้าไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะฝากได้ด้วยครับพี่น้อง
แม่น
ฝากช่องแม่ดมด้วยอะไรนะนะแม่ดม
โดมน้อยผ้าไทย
โดมน้อยผ้าไทยนะคะเป็นช่อง YouTube เหรอคะ
ทางช่องยูทูบด้วย แม่นค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ
โอเค จ้าโอเคค่ะ
ฝากช่องพี่ ไปลงของช่วยเขาก่อน อุ๊ย
ดูอย่างละถ้ำบัดนี้ <laughs> นี่อย่างค่อยมาถ้ำบัดนี้ <laughs> คือบ่ได้เฮ็ด <laughs> ปาปาดยายปวงมาหอดก่อน <laughs> ยายปวงมาหอดก่อนบักสันนี่ <laughs>
ประกาศเตือนแต่พยานนั่นก็คือ
ใส่โอเวอร์ได้ลงล่างตัวนี้
แล้วก็ไปกันเด้อเอาไข่เขาย่างมองให้เขาย่างน้ำ คือเขาย่างเขาห้องขี้ห้องน้ำ
วันนี้เหมือนบรรยากาศคึกคืนหลายครับพี่น้องพ่อค้าแม่ขายก็ กำลัง เข้าหน้างานกันหมดแล้ว อืมมื้อแลงมามวนมาซืนกันเด้อครับพี่น้องอยู่วัดบ้านหนองไผ่ ตำบลหนองไผ่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้อง ต่างอำเภอต่างจังหวัด มาแวะมาชมกัน กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแลงมื้อแลงสอดแก่งจางปางนะครับพี่น้อง สอดแจงจางปางพบพ่อกันจ้า ตอนนี้ เวทีเครื่องเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพบพ่อกันมื้อแลง เจอกันค่ะพี่น้อง อย่าลืม เออ มาหลายๆผู้หลายๆคนมาเจอหลายๆผู้หลายๆคน มาม่วนซื่นหน้าฮ้านหน้าเวทีนำกันจ้ะ อันนี้ให้ชมบรรยากาศ หน้าเวทีพ่อค้าแม่ขายตอนนี้กำลังเตรียมพร้อมกันแล้วด้านในก็ กำลังเตรียมพร้อม ด้านอุปกรณ์อุปกรณ์ก็กำลังเตรียมพร้อม
โอ้ยจางเร็วๆอยู่
โอ้ยหัวแต่เห็นหน้าอ้ายกูก็เลย หัวแต่เห็นหน้าเนาะนี่เนาะ พี่น้องถามหาแตกเบิ่นวันเบิ่นวันคือบ่เห็นไปไทยไอ้ตุ้ยจักเที่ย
เอ๊ะเดี๋ยวนี้ มาถามหาคนดังเนี่ย คนนั้นคนดังไม่ใช่มาถามหา
ไอ้ตุ้ยเล่าลงละติพัดว่า
ลงแล้วบางอย่างเพิ่งลงมาเมื่อกี้หัน
คือบ่เห็นเล่า ลงมาแต่
เพิ่งลงหันเมื่อกี้หัน
เพิ่งอันลงมาแต่บอกติดไฟบ่
จอจอจอ
จ้ะ
มานอนแต่เมื่อคืนนี้
ฮะ
ดินแดดแห้งประมาณ แปดสิบองศาความร้อน
อืม
เกือบเป็นตาย
เบิ่งแต่เหงื่อโลด <laughs> เหงื่อสั่นแล้ว
ไปหาที่เขาที่งานทางเขาเนี่ยคือในสามสิบบาทเอง
อืมจ้ะ
ร่วมกัน
จักหน่อยพุ่นละพานั่นคนไข้ไปกินข้าวก่อน
ให้เป็นหยัง
เด้เป็นไข่นี่
คนไหน
เด้เอาไข่มาแปดเฮาอีกไข่บาด
ธรรมดาตัว
เออไข่บาดธรรมดานี่ล่ะ
เดี๋ยวโควิดโควิดต่อ
บ่
อย่ามาใกล้กูอ่ะตี ต้องนั่งใส่นั่งอยู่
นี่แหละตอนนั้น
ง่ายๆหรอ
ง่ายๆไม่ยาก สิว่าก็ของงามเนาะ กางเต็นท์ซื่อๆก็ยืนแอบยืนยิ้มก็สิว่าก็ของคัก
หญิงยังหญิงกับสิบ่ได้สันบ่
ปั๊บปั๊บปั๊บ นะครับพี่น้องคะนี่คือบรรยากาศป้าสะอ่อนเสือเจบอย เจเจบอยพามวลพามุพามวลพาซืนแท้ แม่แม่เป็ดน้อยตัวเนี่ยเนาะ
แข็ง
ป้านหีไหม
มันหนัก
อยู่ศรีสะเกษ
ไม่อย่างตองอู
มาคู่กินข้าวเถอะพ่อ
มาคู่เหรอ
ใจให้เหมือนกูกินข้าวก็จะชิพ่อข้าวได้เตี้ยละลูกไม่ใช่แห้งเตะโตขี้ไล่
ว้า เจ้ากะสิทาสวยพี่จะได้ทาอย่างเทียเลย
เห็นนางเอกไปนี่ นี่นางเอกนี่นี่
เอาเป็นแต่เพื่อนบ่เข้ามาเบิ่งไรพอ เพิ่นเห็นเพิ่นเห็นหน้านางเอก
คือความหมายเพิ่นเห็นนางเอกเลยไหมเพิ่นสั่งใจมาแล้ว
ตั้งใจ ให้เพื่อนอันนั้นดีใจแน่ว่าแอนแน่เห็นอันนี้เห็นหน้านางเอกแล้วเพิ่นบ่เข้าไปเลย
เพิ่นก็สิว่ากูสิไปดี นี่ล่ะนางเอกอ่ะ
ของมันเอียนของมัน
โอ้ยอันนี้ก็บ่คันเอ็นแอนก็บ่แอนแต่ซิละเก็บทองอยู่ก็เป็นแอนแอนแต่ซิแล้วเก็บทองอยู่เนี่ย กินแล้วเศร้าเลยเก็บทอง
ของเขาน่ะเอียนเจ้าของน่ะ
เอ็นเอ็นเอ็น
อุ่นแต่เศร้า
พี่พิเศษไข่ดาว เอาพิเศษไข่ดาว
ตัวไก่ห้าหน่อย มีน้ำเปล่าป่ะ โอ้ยขืนบ่มี
ชาวเบิกสว่างชูนี่
สเวิร์บสวาบ เอาแม่ค้าอีหยังมาสเวิร์บสวาบแท้
มันน่าเกลียดตัวลูกมันเลยเป็นแม่ค้าได้มันจำเป็นได้ลูก
แม่ค้าจำเป็น
จ้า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 
เอาแต่ได้สิทันเด็กน้อยมื้อแลงคันเด็กน้อยออกมากินข้าวกินน้ำขายฮอดยามมื้อแลงพุ่นได้นี่เบิ่งส่งนั่น
อันนั้นหยังที่บ้านในเมือง
หมอลำอยู่สาวอ่าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้าอยู่บ้านแพงโกสุมบ้านแพงสารคามปาดหมอลำดังกระดอกบ่ฮู้จักหมอลำอีแม่ก็ได้
ก็หูอยู่มันหลายบ้านอยู่นำกันเลยลูก
นี่หมอลำอยู่หลายหม่องหลายบอน
มันไม่ใช่อยู่อยู่ศรีสะเกษแต่ว่าก็มีหลายบ้าน
เออ จ้า
ถามหนูว่าอยู่บ้านไหน คนจะหลายอยู่ดอก ข้าวผัดกะเพราโอ้ข้าวผัดหมูบอกตัวนี้
จมอย่างแม่
ก็จะเป็นนี่แม่ย่างกับทายเนาะลูกหลานเนาะคน
จะสิแหล้วลูกค้าหมอลำมาหลายบัดนี้ได้จมฮอดขาแก๊สใหม่
แม่จมเอามากับทายเอาแม่หันนี่
เปลี่ยนฮอดขาแก๊สใหม่บ่ยังมาเจ้าว่ะ หมอลำมาหลายแล้วบัดนี้แก๊สอั้นบ่ได้กินข้าวบัดนี้
มึงเจียหลักกระบอกก็คือเอามาหอดในแม่เขาก็เขาสอนที่เป็นไรเห็นมันชาวบ้านเขาเมื่อ
เอาอันนี้ให้อันนี้ชาวบ้านเบิ่งจะได้อันนี้เบิ่งทั่วโลกเด้อนี่
ก็นั่นเจียหลัก ยังมาสูงแม่แม่ตัวงามแม่ก็บ่
มื้อแรกแม่สิไปเบิ่งหมอลำบ่
อุ้ยกระทุนยอดตัวลูก
ติ เออโอ้ย <laughs> จังซี่ล่ะลูกค้ามาหลาย <laughs> คันบ่ยากเขาบ่เอิ้นว่าแม่ค้าเด้ต้องยุ่งๆยากๆเขาก็ค่อยว่าแม่ค้า
เมื่อแน่ผมว่าเราไปจอดหน้าบ้านของแช่วชาติมือให้ก็ได้
มื้ออื่นเช้ายังสิได้ขายดีเด้อลำเสร็จแล้วเขายังสิมากินข้าวเด้อ
จัดข้อลูก
เออ
ต้มเขาว่าไว้ต้มโจกว่ายังเขา
ต้มข้าวเขาว่ากินแล้วเขาก็มักอาหารตามสั่งเนาะ แม่น
กล้องไว้
เอาเพิ่นคือปีด คือบ่จงปองไว้สักข่าวบอกเพิ่นแม่
ของเขาเลย
โอ้ยก็ได้สิเข้าได้ฮู้น้อยเถอะ <laughs>
คุณนายคนไทยเอาแน่
อ่ะโอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศให้ดูใหม่พอกันคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แม่นางตองอูขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe ให้ในด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกด subscribe ในกดติดตามด้วยค่ะ ดูแล้วอย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พี่น้องบ๊ายบายค่ะ เจอกันเย็นนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ